สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแสดงวิธีการซื้อสินค้าจากร้าน HardwareData Store นะครับ ก่อนอื่นเลย เราจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะซื้อเกมอะไร Steam Origin Uplay อ่า รู้แล้ว ถ้าเรารู้แล้วเนี่ย แล้วก็คลิกได้ตามหมวดหมู่ที่อยู่หน้าเว็บได้เลยครับ เมื่อคลิกแล้วก็จะมีเกมต่างๆขึ้นมามากมาย ซึ่งมันอยู่ในหมวด Steam นะฮะที่ผมเลือกอยู่ อ่า เลือกหมวด Steam ก็จะมีเกม Steam ต่างๆมากมาย อย่างเช่น Alan Wake นี้ แล้วก็จะมีราคาบอก อย่างเช่น Alan Wake Franchise สามร้อยห้าสิบห้า บาท ซึ่งราคาที่แสดงอยู่เนี่ย เป็นราคาโอน ถ้าอยากรู้ราคา True Money ก็สามารถเข้าไปเช็ครายละเอียดด้านในเลยครับ ซึ่งช่องทางการชำระเงินมีอยู่สองอย่างก็คือโอนเงินกับ True Money ครับ อืม ซึ่ง True Money เนี่ยจะแพงกว่าโอนเงินเป็นเรื่องปกตินะฮะ อืม เพราะ True Money เนี่ยคิดเปอร์เซ็นต์ อืม อ่า เรามารู้ เรารู้แล้วสินะครับว่าราคาไหนเป็นราคาไหน อ่า อยากจะเลือกเกม อ่า เกมอื่นแล้วก็ดูได้ Batman Arkham City ราคาโอนจะ เอ่อ ตรงกับราคาหน้าหมวดนะฮะ ราคาโอน นี่ นี่คือหน้าหมวดนะฮะ หน้าหมวด อ่า แล้วเข้าไปดูรายละเอียดด้านใน ก็จะแบบเป็นราคาโอน True Money อ่า โอเค อ่า เราจะดูอย่างไรว่ามีสินค้าอะไรบ้าง อ่า จะดูสิว่า เราจะดูอย่างไรว่ามีสินค้าอะไรบ้าง อ่า แล้วก็ อ่า ผมจะขอยกตัวอย่างอย่าง Dishonored นะครับ อืม Dishonored อ่า เข้าไป อ่า พอคลิก อ่า ตอน ตอนเข้ามาหน้าหมวดหมู่นี่จะไม่มีบอกว่าสินค้านี้ไม่มีนะครับ แต่พอคลิกเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็เช็ค เช็คเงินโอนหรือ True Money จะขึ้นว่า out of stock นะครับ อืม สิน ซึ่งขณะนี้สินค้ายังไม่มีนะครับ อืม เพราะฉะนั้นจะสั่งซื้อไม่ได้เลย จะ add to cart ไม่ได้ อ้อ ผมลืมตรงนี้ไปครับ วิธี add to cart อย่างเช่นเราอยากได้เกมจากเกมนี้ อ่า ลืมไปนะตรงนี้ขออภัยด้วยนะครับ อืม แล้วก็เราจะจะช่องทางการชำระเงินเนี่ย ชำระเงิน ก็เออเราจะเลือกโอนเงินกับ True Money ซึ่งอันนี้แล้วแต่ท่านนะครับว่าจะเลือกอะไร อ่า เราจะเลือกอะไร อย่างของผมก็จะเป็น ทรูมันนี่ อ่า สี่ร้อย บาท Add to cart ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ว่าเราแบบ อ่า ในตะกร้าเรามี Alan Wake Fan เราสั่งซื้อ Alan Wake Franchise อยู่นะ อะไรอย่างนี้ อ่า อยู่ในก็อยู่ในตะกร้าอยู่ ยังไม่ได้จ่ายกันนะ อืม ซึ่งเราสั่งช่องทางการชำระเงินเนี่ย เป็นแบบ ทรูมันนี่ อ่า จำนวนเงิน สี่ร้อย บาท หนึ่งอย่างนะ หรือถ้าอยากจะเพิ่มจำนวนสินค้า แล้วก็เพิ่มตรงนี้ได้นะครับ เป็น สาม อ่า อัปเดตคาร์ด มันก็จะเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย บาทจาก ซึ่ง หนึ่ง ชิ้นนี่ สี่ร้อย สี่ร้อย บาทนะครับ ถ้ารวมกัน สาม ชิ้นก็ หนึ่งพันสองร้อย บาท อืม อ่า เราอยากเพิ่ม เพิ่มเกมอีก อ่า โอเค ต่อเลย แล้วก็ซื้อต่อได้นะครับ อย่างเช่นผมอยากได้ Mass Effect ทรี อ่า Deluxe Edition ตอนนี้มีของอยู่ อ่า ลองดูซิ โอนเงิน อ่า ยังมีอยู่ ยังมีของอยู่ แล้วก็ add to cart add to cart เสร็จ อ่า เรียบร้อย แล้วก็เช็คการช่อง ช่องกะ ช่องทางการชำระเงินว่าถูกไหม ถ้า เอ่อ ถ้าคุณคิดว่า เอ่อ คุณจะชำระ คุณจะชำระเงินค่า Alan Wake Franchise แบบโอนเงิน แต่คุณไปเลือกแบบ True คุณก็สามารถกดกากบาทตรงนี้ออก แล้วไปที่ เอ่อ ช็อปใหม่นะฮะ แล้วก็ไปหาเกมที่คุณจะไปหาเกม Alan Wake นะฮะ แล้วก็ไปเป็นโอนเงิน Add to cart ใหม่ โอเค เรียบร้อย หลังจากที่คุณคิดว่าคุณเช็คช่องทางการชำระเงินเสร็จแล้วแบบถูกต้องตามที่คุณต้องการแล้วก็กด proceed to check out ซึ่ง อ่า have a coupon คูปองนะฮะ ซึ่งคูปองเนี่ย จะต้อง อ่า รอทางร้านแจกฮะ รอทางร้าน Hardware Data แจก ซึ่งในขณะนี้ยังไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็ยังในขณะนี้ยังไม่ต้องสนใจ อ่า ข้อมูลตรงนี้ใส่ชื่อจริง นามสกุลจริง ที่อยู่จริง เบอร์จริง เพื่อยืนยันตนของคุณว่าคุณมีตัวตนจริง อ่า first name ผมก็ใส่ชื่อผมเลย อันนี้ผมขอใช้ชื่อสมมุติของผมนะ อืม มีสัน company บริษัทที่คุณอยู่ ถ้าไม่มีบริษัทที่คุณอยู่ คุณก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ฮะ อืม address ที่อยู่ อืม ที่อยู่ ที่อยู่ อ่า อย่างเช่น ห้าสิบหกทับเจ็ดสิบแปดสิบสี่ อ่า address to ก็ถ้าอยากจะใส่เพิ่ม อยากจะใส่ที่อยู่เพิ่มเติม เราสามารถใส่ในนี้ได้นะครับ Town City Town City ก็คือ เอ่อ เอ่อ จังหวัดนะครับ จะใส่จังหวัดกรุงเทพมหานคร อ่า กรุงเทพมหานคร Post zip Post zip ก็คือรหัสไปรษณีย์ อ่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ อ่า แล้วแต่ Country อยู่ไทยแลนด์ฮะ <laughs> Phone เลขเบอร์โทรศัพท์ เบอร์มือถือใส่ได้ ศูนย์แปดสี่หกสามหนึ่ง แล้วแต่นะฮะ อืม ผมใส่ข้อมูลตามความเป็นจริง แต่ในวิดีโอนี้ผมจะใส่ข้อมูลบางอย่างไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ เพื่อ อ่า เนี่ย เป็นการแบบเป็นตัวอย่างนะฮะ เป็นตัวอย่าง เป็นแสดงถึงวิธีการซื้อนะฮะ อืม ถนน อ่า ผมลืมตรงนี้ไปฮะ ถนน ด้านใน อ่า ว่าไป ตำบล แล้วแต่ ตำบล เกม ใส่ข้อมูลตามความเป็นจริงนะฮะ ตรงนี้ อ่า order notes ก็คือให้ใส่ ไอ ดี ไอ ดี Steam หรือจะใส่ ไอ ดี Steam เนี่ยฮะ แบบเราสั่งสินค้าที่ต้องให้แบบร้าน activate นะ อย่างเช่น ไอ ดี Steam เอ่อ ยกตัวอย่าง ไอ ดี Steam นะฮะ พิมพ์ ไอ ดี Steam dash อืม password password อืม โอเค โอเค อ่า เมื่อเราคิดว่า เอ่อ จะแบบกรอกข้อมูลถูกต้องแล้ว ก็กด place order เลยครับ เมื่อ อ่า อ่า เป็นการแจ้งกับการ เป็นการแจ้ง เป็นการแจ้งกับทางร้านว่าเราได้สั่งซื้อสินค้านี้นะ อ่า แล้วก็ให้ท่าน อ่า หรือคุณเนี่ย <laughs> แล้วแต่ ให้ อ่า ชำระเงินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่งั้นระบบจะ อ่า ตัดออเดอร์ที่ท่านสั่งมานะครับ อืม ผมก็ละ อ้อ เดี๋ยวส่งท้ายไปนะครับ อืม บางอย่างที่ผมลืมบอกไป อ่า shop shop จะแสดงสินค้าที่อยู่ในร้านทั้งหมดนะครับ จะเป็น Steam Origin Uplay อ่า Steam Key อ่า Steam Key ซึ่งก็จะบอกราคา จะบอกราคาทั้งหมดเลย อ่า อันนี้คงทราบกันอยู่แล้ว เออ ผมขอลาก่อนนะครับ หวังว่าท่านจะ เอ่อ เขียนข้อมูลถูกต้อง ก่อนที่จะสั่ง แล้วก็ ท่านไม่ แล้วก็คุณเนี่ยไม่ควรที่จะสั่งออเดอร์ซ้ำๆนะครับ เพราะว่า เพราะว่าระบบเนี่ยจะแบนคุณได้นะครับ อ่า งั้น ขอฝากส่งท้ายไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ